อะไรยังไงบ้าง แล้วตรงไหนน่าสนใจแล้วค่อยกลับไปดู
ถ้ามีฝรั่งรีบจอดเลยนะครับ
เออ
สวัสดีครับ
รีบจอดเลยรัดคิวไว้เลย
ท่านผู้ชมตอนนี้เรากำลัง วนๆดูอยู่ในชมบ้านเมืองของชาวอำเภออุ้มผางนะครับ เช้านี้ก็มีผักมาวางขายแล้วนะมีผักวางขาย ก็เขาวางหน้าบ้านใครก็หน้าบ้านเขานะครับ
ไปซื้อมาลูก
เดี๋ยว ร้านผักก็เตรียมเอาผักมาวางเรียงข้างรั้วแล้วนะครับ วางเรียง
นี่มีใช้
ก็เตรียมแล้วนะครับ เตรียม การค้าการขาย
กดตังค์ด้วยเปล่าครับ
นี่มาถึงถนนสุขวัฒนะซอยสาม ครับก็มีบ้านไม้ชั้นเดียวบ้านสองชั้นนะครับบ้านไม้สองชั้น เป็นลักษณะของวิศวกรรมเฉพาะนะครับ
กล้วยลาว
วิศวกรรมเฉพาะสังเกตตัวบ้านกับตัวระเบียงที่ยื่นมาก็ก็ทำการค้าขายนะทำการค้าขาย
เราก็กล้วยหิ้วเป็นหวีหวีปลูกเป็นหวีหวีแล้วแฝดใช่ไหมบ้านเราอันนี้เขาทำลาวเลยเอามา
ทำได้แต่ก็ไม่ได้มีเวลาทำ
แล้วก็
เวลามีแต่ไม่ทำ
อุปกรณ์ไปซื้อตะไคร่ เม็ด
แล้วก็นี่เนาะ
ตรงไหนมันคือตลาดไหม
ตรง
ซ้ายเนาะ
ถ้าตรงไปน่าจะสุดแล้วแหละนะ
สุดแล้ว
เอาลองกลับ
ลอง
ตรงนี้ก็จะเป็นคล้ายๆวงเวียนนะครับ
ตันปั๊มน้ำมัน
ถ้าเรียกลงมา
ครับก็มาชมกันต่อนะครับชุมชนอุ้มผาง
ตลาดเล็กๆ วนวันเวเพื่อ
ครับก็เช้าๆนะครับ ตะวัน
ยังอยู่ที่
พ้นขอบฟ้าพอดี
พรุ่งนี้
เรามาชม
คืน
วิถีชีวิตยามเช้าของชาวอุ้มผาง
ก็ใช้เวลาประมาณแปดชั่วโมง ต้องไปแวะ
บ้านว่างนะครับให้เช่า
เออวันนี้ว่า เออไม่ติดไม่ติดแล้วไม่มีสัญญาเลยฮะ
ไปไปเชียงใหม่ไปลำปางไป
เออคนได้ไหม อ๋อ โดยนี่ก็โน
มะละกอนะครับมะละกอกล้วยอ้อย เงาะครับเงาะสดๆนะเงาะสดๆนี่ตลาดขายบอก
สงสัยตลาด
ตรงนี้ก็ปลาต้องโกนะครับปลาต้องโกเช้า ปลาต้องโกข้าวแกงนะ กับข้าวถุง
บ้านบ้านใครบ้านมัน
ครับตลาดเสื้อผ้าก็เปิดแต่เช้านะครับ
ตลาดหน้าบ้าน
เดี๋ยวเดี๋ยวแวะร้านนี้หน่อยครับเดี๋ยวจะหาหมอ ไปซ้ายมือเองครับ
นี่เสื้อแมว
พอดีมี
ไปฝาก
ครับอันนี้หมากนะครับม้วนเป็น คำคำ คำละสิบบาทนะครับ กินแล้วเมาไหมเนี่ย กินแล้วเมาไหม เมาเมาเมา หมากนี้ก็จะมีใบพลู ครับมีใบพลูนะครับ แล้วก็ทาด้วยปูนนะครับ ทาปูน นี่คือหมากเลยนะครับหมาก ครับสำหรับต้นมะขามต้นนี้ก็ ดกพอตัวนะครับดกพอตัว
เขาเขารู้ว่าเขาเมา
ผักเช้าร้านนี้ถือว่ามีผักมากที่สุดนะครับ มาดูว่ามีผักอะไรบ้างมีกล้วยส้มโอแปลงไทย แตงกวาผัก กาดขาวนะครับ
ไอ้นิดไอ้นิดก็เกือบ
อย่างอย่างพรุ่งนี้พรุ่งนี้เราออก
พระบิณฑบาตเช้านะครับตอนเช้าพระบิณฑบาต
ครับก็เป็นระยะ
ด้วยนะต้องอยู่อีกคืน
วัดอุ้มผางนะครับวัดประจำอำเภอนี้นะครับ แล้วก็ตลาดเช้าจะมีอีกตลาดหนึ่งฮะตลาดนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นพวกกาแฟปลาท่องโก
นี่ตลาด
นี่ก็หมดแล้วเนาะลงกลับตรงนี้ละมั้งเนาะไปนู่นอย่างเงี้ยอะไร
ขนมกล่องนะขนมกล่อง
ไม่มีไม่มีฝรั่ง
ก็วันนี้เสียใจด้วยครับถนนห้ามผ่าน จะจัดกิจกรรม กางเต็นท์ค่อมถนนไว้ สัญลักษณ์ของหน้าวัดนะครับแล้วก็มีพระศิวลีปั้นอยู่ สวยงามนะครับ ศูนย์เด็กเล็กก็ กระทัดรัดดี ครับลองดูที่ ภูเขานะครับเห็นที่ภูเขาตอนนั้นเห็นหมอกขึ้นอยู่บนข้างบนยอดเขานะ เต็มไปหมดทั่วบังมองไม่เห็นยอดเขานะ เพราะธรรมดานี่ด้วยสายตาแล้วจะเห็นภูเขาสลับซับซ้อนตอนนี้เห็นแค่เป็นเพียงพุ่มต้นไม้ข้างล่างภูเขามองไม่เห็นนะ เช้านี้ก็มาบิณฑบาตเช้าครับมาฟังพระให้พรเช้ากับ สาวอุ้มผางนะ ชุดตักบาตรหน้าบ้าน อย่าไปมองดูพระเดี๋ยวพระจะอาย ครับร้านยี่สิบก็มีนะครับกะละมัง
ตะกี้แหละ
หม้อโถชามนะครับ
ตรงไปนู่นแล้ว
ก็ตลาดนะครับ
ตรงนี้อะเนาะ
ตลาดตลาด
อ่ะตรงไปกันแล้วก็กลับละตรงไปแล้ว
ตรงไป
บ้านเมืองเขา
มันน่าจะออกขวาได้นะ
ตรงนั้นมาไง
เราต้องมากลับเข้าตรงนี้
เราต้องลงทางภาคเลี้ยวไหมอ่ะ
นี่ก็คือซ้ายมือนี่
มีอาหารแล้ว
ถนนไพวันซอยแปดนะครับประเวศไพวัน
เอาปลาเอาไชโป๊ไปทอดไข่เองเมื่อวานไม่ทอดไข่ใส่ไชโป๊
ร้านนี้ก็มีกับข้าวถุงนะครับกับข้าวถุงนี้จะมี สามสี่ แห่งด้วยกัน วันนี้ก็มีกับข้าวถุงขาย ที่ว่าการอำเภอนะครับ อุ้มผาง
เสียดายนะมานะไม่มา
พอขึ้น
พอขึ้นรถเท่านั้นแหละ
เตรียมใส่บาตรเช้านะครับ ตรงนี้ถนนสุขวัฒนะซอยห้า เช้าเช้ามาก็หน้าบ้านใครบ้านมันนะครับทำความสะอาด ตรงจุดนี้ก็เป็นจุดรวมผักเหมือนกันนะมีผักมาส่งไว้เป็นถุงใหญ่
หลายหลายวันมีครั้งหนึ่ง
ๆบ้านทรงโบราณนะครับก็ปล่อยให้เถาวัลย์ขึ้นไปแล้วเก็บกินข้างในห้อง
ใช่
นี้เลยครูซันก็คือ
ตรงนี้ไม่มีเจ้าของนะครับ
ขายไม้ฝรั่ง
ใช่ แต่ละจุดนะครับจะมีผลไม้กับข้าววางไว้สำหรับบริการยามเช้า
กลับไปร้านเดิมร้านนี้
อ๋อเข้ามารถ คันนี้ แล้วก็มาเดินตลาดเลย
นี่จำได้
บ้านนี้เสาขนาดนี้กำลังดีนะครับปลูกบ้านทางซ้ายมือเนี่ย เสาทางซ้ายมือ บ้านหลังนี้ก็ทรงสวยนะครับข้างๆบ้านปลูกผักบุ้งตามธรรมชาตินะ มีจั่วหลายชั้นนะครับ ข้างหน้าเปิดค้าขาย ก็แต่ละบ้านก็จะเป็นหมู่บ้านเรียกเป็นคุ้มนะคุ้มให้งานง่ายต่อการปกครองดูแล ของผู้นำ
ที่เราหาข้าวโพด วางประมาณ ไอ้สักแก้วแถวโน้นนะ วางขายข้างทางเพียบเลย เนี่ยถ้าเรา
บางปลานะครับบางปลา
จากข้าวโพดมา
ครับก็จะเข้าที่พักนะครับ ตอนนี้มีที่พักเยอะนะเป็น รีสอร์ทเป็น มีรีสอร์ทมีห้องพัก ให้เลือกได้
โลละสองบาท แจกเม็ดแล้วด้วยนะ
ครับทีนี้ก็ ซีกขวามือนี้เป็นภูเขาขึ้นไป ชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับด้านซ้ายมือนี้ก็จะเป็น รีสอร์ท อิงดอย เราจะขึ้นไปอีกนะครับ ขึ้นไปบนโน้น
อาหารตามสั่งก่อน
อ่าใช่
ไปโรงเรียน
โอ้ ถ้าเขาถ้าเขาจะหักเราต้องล้มต้นด้วย
ใช่ก็ มันจะได้เป็นล่าเป็นหน้า เดี๋ยวเอาหมอนไก่ไปไหวตรงหญ้ารกๆอ่ะ จะได้ไม่ต้องฉีดยา
ก็ไปถามโรงเรียน ครับ
ก็คงจะมาจบการรายงานทุกท่านไว้ที่อุ้มผางริเวอร์ไซด์นะครับ